กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ประวัติศาสตร์อดีตเก่าๆเนี่ยมันแก้ไม่ได้แต่ก็ต้องเรียนต้องรู้ประวัติศาสตร์ ประโยชน์อาจจะไม่มีแต่อาจจะมีความรู้สึก เขาใช้มันสมองใช้เวลากี่ปี กว่าจะได้รูปลักษณ์ลักษณะนี้ออกมาปัจจุบันคุณจะมาลืม แล้วบรรพบุรุษจะไม่เสียใจเหรอ คือที่ฝรั่งเขาชื่นชอบหัวโขนเพราะหัวโขนในเอเชียของเราเนี่ยมีอยู่ 4-5 ประเทศที่เป็นคู่แข่งของประเทศไทยนะครับแต่ว่าคำชมเชยที่ได้รับมาจากชาวกลุ่มยุโรปและก็อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นทำหัวโขนที่สวยที่สุด แม้กระทั่งประเทศอินเดียที่ต้นฉบับเขายังบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจินตนาการได้เก่งที่สุดในโลกเพราะของเขาเองยังทำไม่ได้คือมันลักษณะมันคมและสวยฝ่า คือลักษณะของคนอื่นเราก็ไม่ต้องวิจารณ์เขานะคือแต่ว่าคำชมเราได้มาจากต่างชาติว่าของเราคมฝ่าสวยฝ่า
แต่หนึ่งในปัญหาสำคัญ คือการที่คนไทย ยังมองหัวโขนเป็นของสูงมากเกินไป จนกลายเป็นความเชื่อที่ทำให้จับต้องแทบไม่ได้ ซึ่งในความเป็นจริง ไม่ได้เป็นเช่นนั้น
เมื่อสมัยโบราณเขาอาจจะมองว่าสูงจับต้องไม่ได้เพราะสมัยโบราณตั้งแต่รอรัชกาลที่1มาเลยมันเป็นของที่อยู่ในรั้วในวัง มันไม่ใช่อยู่ข้างนอกจนกระทั่ง สันนิษฐานว่าน่าจะมีการ รัชกาลที่5ท่านเลิกทาสนะครับ ช่างพวกนี้ก็เลยได้กลับบ้านแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำข้างนอกครับ สำหรับเรื่องหัวโขนหรือรามเกียรติ์เนี่ย คือเขากลัวเรื่องจิตวิญญาณการพูดไว้ว่าห้ามจับห้ามแตะต้องอะไรเนี่ยเป็นของสูงอะไรเงี้ย แต่ความจริงมันเป็นแค่กุศโลบายของช่าง เพราะเขากลัวเด็กเล็กหรืออะไรเงี้ยที่จะมาจับหน้าของเขาเลอะ ธรรมดามันจับต้องได้ แต่ว่าขอให้วางไว้ที่สูงหน่อยอย่าวางกับพื้น แค่นั้นเองครับ อันนี้บูชาทุกวันไหว้ทุกวัน ช่างวันพฤหัสบดีก็ซื้อของมาถวายที่ อย่างเงี้ย คือต้องแต่ผมจิตผมบอกไม่วันพฤหัสผมก็ซื้อของมาไหว้ผมไม่ค่อยยึด ไม่งั้นพอดีบางทีเรา ส่งของวันนี้เราก็ซื้อของไหว้วันนี้เลยเราไม่จำเป็นต้องมารอ นะครับของมันอยู่ที่ใจอ่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อครั้งวัยเยาว์เป็นโชคดีของเด็กหนุ่มจากแม่กลองที่ได้มีโอกาสจากบ้านเข้ากรุงมาฝากฝังตัวเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์สาครยังเขียวสด
คือตอนที่ยังไม่เข้ากรุงเทพนะน้าเขาเนี่ยเอาหัวโขนเนี่ยไปเล่นที่แม่กลอง แล้วเราก็ดูแล้วมันก็เอ้ยไอเราก็ชอบตอนนั้นพอน้าเขาไปรับมามันก็เลยชอบเรื่องหัวโขน หัดทำเขาให้หัดทำหัวโขนแล้วก็ทำหัดฉลุหัดวาดหัดเขียนอะไรเงี้ย คือเราเป็นเด็กแค่วัยรุ่นแค่13 14 15เงี้ยนะเราก็ยังไม่ชินกับกรุงเทพนะเราก็อยู่กับบ้านทำพวกเนี้ยแล้วก็ตอนนั้นก็ทำไว้เพื่อแสดงไว้ในโรงของตนเองของโจหลุยสาครยังเขียวสดนะครับแล้วต่อมาคนภาคเขาบอกว่า ให้เราลองทำไปวางเป็นของฝากจากประเทศไทยไม่ขายให้ฝรั่งเงี้ยนะก็ไปฝากขายร้านเจวเวลรี่นะสมัยนั้นก็3 เดือนก็ได้1หัวที่ขายได้นะครับนะแล้วก็ขายก็มาแบ่งกันอย่างเงี้ยมาที่มายึดอาชีพอันนี้จริงจังก็คือเมื่อปีพ.ศ. 2525 เมื่อมีการฉลองกรุงเทพ200 ปี ตอนนั้นการท่องเที่ยวจัดใหญ่มาก9 วัน 9 คืนมีต่างชาติเยอะ อันนั้นก็เลยไม่ทำงานอย่างอื่นเลยคือทำหัวโขนอย่างเดียวเลยอย่างจริงจังเลย
การทำหัวโขนในอดีตไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ จึงต้องอดทน ฝึกฝน ใฝ่รู้ และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยเสมอ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดตามขนบธรรมเนียมของช่างทำหัวโขนดั้งเดิม
เพราะปูนซีเมนต์เมื่อสมัยก่อนนั้นอาจารย์โจหลุยเป็นเจ้าของสูตรใช่ไหมก็เอาแป้งข้าวเจ้ากับแบบนี้แล้วก็ปูนซีเมนต์เนี่ยนวด แล้วปูนซีเมนต์เนี่ยมันเค็ม มันกัดนิ้วเนี่ยตรงเนี้ยมันจะทะลุเลือดมันจะไหลแล้วเราจะปั้นไม่ได้มันแสบ มันแสบตอนนี้ก็หาทางเปลี่ยนนะ ก็ไปดูพวกช่างปั้นไอ้เนี่ยปั้นหุ่นต่ออะไรเงี้ยเขาใช้ผงไอ้กระดูกบดกับแคลเซียมเนี่ยเปลือกหอยบดกระดูกบดอะไรเงี้ยที่เขางานหล่ออะ เราก็ไปทางกลุ่มโกโจหลุยเนี่ยก็ไปซื้อตัวนี้มาเพื่อมาลอง แล้วมันใช้ได้ก็เลยไม่ใช้ปูนซีเมนต์แล้วมันก็เวลานั้นมันไม่เก็บไม่ทนแต่ไอ้ตัวนี้ดีกว่า
กว่าจะได้หัวโขนแต่ละชิ้น ต้องอาศัยเรื่องของเวลามาเป็นตัวกำหนด ซึ่งนี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนยึดถืออาชีพนี้น้อยลง
ขั้นตอนแรกที่สุดเราก็ต้องปั้นหุ่น ปั้นหุ่นเสร็จปั้นได้หุ่นเสร็จนะเราก็มาปิดด้วยกระดาษ ปิดกระดาษนี้ตากแดดไว้ประมาณ3วัน นะครับแล้วก็ผ่าออกมาแล้วก็มาประกบ ลวดนั้นเย็บขอบเพื่อกันให้ตรงหน้าเหมือนเดิม คืออากาศเราเมืองไทยมันมีฝนตกมีชื้นมีร้อนใช่ไหมมันมีโอกาสเบี้ยวได้แล้วเวลาไปใส่มันมีเหงื่อใคร ใช่ไหมแล้วมันเนี่ยถ้าเราไม่เย็บเนี่ยมันชื้นมีโอกาส เบี้ยวมีสูง แล้วเราก็มาปั้นชั้นปั้นหน้า ปั้นชั้นปั้นหน้าเราก็ต้องตากแดดอีก1วันเต็มๆ แล้วเราก็มาขัดหน้าพอขัดหน้าเสร็จแล้วเราก็เอาดินสอพองผสมกาวทาลงไปแล้วก็ตากแดดอีก1วันแล้วเราก็มาขัด ขัดแล้วนั้นมันจะเนียนหรือไม่เนียนเนี้ยเราจะรู้แล้วว่าการปั้นเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยมันอยู่ที่ตัวนี้ละ พอหน้าเรียบเสร็จแล้วเราก็มาวางตัวกระจัง สมัยโบราณอาจจะเรียกว่ากระแจะ
แม้จะมีประสบการณ์มาหลายสิบปี แต่ขั้นตอนที่ครูประทีปบอกว่ายากที่สุด นั่นก็คือ การปั้นและเขียนหน้า
การยากที่สุดของหัวโขนก็คือการปั้นหน้า การปั้นหน้าลักษณะของหน้าตาเนี่ย มันสำคัญส่วนเว้าส่วนโค้งที่จะรับกันเนี่ย งานชิ้นที่สองก็คือการเขียนลายเนี่ยกนกเนี่ยการวางระเบียบเนี่ยครับยาก แล้วที่งานที่จะดูดีที่สุดก็ต้องเป็นงานละเอียดอ่อนคือนิดหน่อยเราก็อย่าปล่อยผ่าน นะถ้างานละเอียดมันจะดูสวย คือหมายความว่าดูแล้วไม่สะดุดตา ไม่มีที่ตำหนิ เนี่ย นั่นคือมันจะดูสวยภาพรวมจะออกมาดี เขียนหน้าเนี่ยทำยังไงจะให้มันซ้ายกับฝามันเท่ากัน นะซ้ายที่เราที่ฝาถนัดที่ซ้ายไม่ถนัด แล้วระยะ ที่คลาดขึ้นเป็นหนึ่งแล้วก็กระหนกข้างละหนึ่งมันกระหนกเนี่ยความเท่าสองข้างเนี่ย อันเนี้ยจะดูง่ายถ้าไม่เท่าคนเขาก็จะรู้เลย แต่ถ้าการเท่าเราก็เอาไอ้ตัวไหนที่มันมีหยักข้างบนเราก็เนี่ยให้หยักตรงข้างบนแล้วข้างนี้เราก็ตรงหยักข้างบนเนี่ยทางนี้เขาจะไม่ดูไม่ออกว่าเขาจะดูว่าไอ้นี่มันตรงข้างบนไอ้นี่ก็ตรงข้างบน
ในขณะเดียวกันอีกทางหนึ่งคนเป็นช่างทำหัวโขนเอง ก็ต้องปรับตัวและเพิ่มกลยุทธ์ต่างๆเพื่อความอยู่รอดด้วยเช่นกัน
แล้วก็สีเขียนหน้าเนี่ยเมื่อเป็นสมัยโบราณนะจะใช้เป็นสีฝุ่น สีฝุ่นผสมกาวเนี่ย แล้วโอกาสมันร่อนมันมีสูง เพราะแล้วกาวแห้งบางทีมันก็มีแตกร้าว แต่ครับปัจจุบันเนี้ยมันเป็นสีกันน้ำสีอะคริลิกเนี่ยมันดีมากแล้วสีก็สวยหวานสามารถไปเฉดสีได้ถึง30 40 50 สีได้เลย
ก็เพราะการไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนานี่เองทำให้ผลงานหัวโขนของครูประทีป ได้รับการยอมรับ โดยเฉพาะจากชาวต่างชาติ
คืออิ่มตัวไม่อยากทำอ่ะถ้าอิ่มตัวอิ่มตัวแต่ไอ้ไม่อยากทำมันคงจะไม่ค่อยมีเพราะเราถ้าเราได้จับงานได้พูดได้คุยเนี่ยเราแก่แล้วมันสมองมันจะไม่พอแล้วถ้าว่าเราออกกำลังกายไปในตัวด้วย มันฝังมาตั้งกี่สิบปีเนี่ยจากอายุ14 67 53 ปี ฝังรากมายาวขนาดนี้มัน คงเลิกไม่ได้แล้วฝังรากยาวจน ค่อนคนแล้ว
แม้ทุกวันนี้ เราจะเห็นภาพครูประทีปปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆมากมาย ซึ่งดูเหมือนว่าอาชีพทำหัวโขนยังอยู่ได้ แต่ในสถานการณ์จริงกลับทำให้ลมหายใจของช่างทำหัวโขน แผ่วลงอย่างรวดเร็วเกินคาด
เพราะหนึ่งมันทำยากแล้วช้ากว่าจะได้ตังค์เอามาเลี้ยงชีพนี่คือปัญหา ตลาดมันเริ่มแคบนะที่เริ่มแคบก็เพราะช่างเยอะ แต่ช่างเยอะมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งมันไม่สูญหายแต่ว่าการตลาดมันก็จะมาตีกัน นี่มันก็เป็นปัญหาที่แก้ยาก ใช่ไหมเพราะต่างคนต่างก็ต้องเลี้ยงชีพ แล้วค่า การท่องเที่ยวดีนะ หัวโขนก็ยังอยู่ได้ค่าการท่องเที่ยวนะเน้นการท่องเที่ยวค่าการท่องเที่ยวดีหัวโขนอยู่ได้
อีกด้านหนึ่งของปัญหาอาจเป็นเพราะระบบการศึกษาไทย ยังให้ความสำคัญกับการปลูกฝังเรื่องนี้น้อยเกินไป
น้อยไปครับการศึกษานี่มันน่าจะมีการสอนเรื่องการเรียนอ่านบทขยานอ่านขับเสภาอะไรพวกนี้มันน่าจะมีนะสอนตั้งแต่ไอ้คำกรกร4กร6กร8อะไรเงี้ยมันน่าจะมีเพราะโขนต้องมีการขับเสภาแบบนั้นด้วยมันต้องเรียนสอนป.4 พอสอนป.4 นะเด็กมันก็อยากจะรู้ว่าหนุมานหน้าตาเป็นไงใช่ไหมสีอะไรอย่างเงี้ยเอาขึ้นมาป.6 ก็ให้สอนหน่อยใช่ไหม2 ปีแค่นี้ละ ไม่รู้ไม่ได้เพราะประเทศไทยมันมีประวัติศาสตร์ เพราะประวัติศาสตร์ก็ยังเรียนอยู่ถึงประวัติศาสตร์จะแก้ไม่ได้แต่ก็ต้องเรียน ใช่ไหมประวัติศาสตร์อดีตเก่าๆเนี่ยมันแก้ไม่ได้ใช่ไหม ประโยชน์อาจจะไม่มีแต่อาจจะมีความรู้สึกที่ว่าอดีตประเทศเราทำไมถึงต้องมีแบบนี้ ใช่ไหม ถ้าเขาไม่รู้อดีตของประเทศไทยไม่รู้ เรียกว่าหยาบๆว่าโค่นเหง้า มันจำเป็นต้องรู้จักโค่นเหง้าบรรพบุรุษที่เขาสะสมสร้างขึ้นมาฝ่าเขาจะจินตนาการได้เนี่ยเขาใช้มันสมองใช้เวลากี่ปี กว่าจะได้รูปลักษณ์ลักษณะนี้ออกมา เนี่ยแล้วปัจจุบันคุณจะมาลืม แล้วบรรพบุรุษจะไม่เสียใจเหรอ เสียใจเลยครับ53 ปี ที่อยู่มา พยายามรักษานี้ไว้ใช่ไหมอีก100-200 ปีอย่างเงี้ยยังไงมันก็เป็นอดีตอาจจะเป็นที่ที่เป็นสวยงามของโลกก็ได้ใช่ไหมเพราะยิ่งนานไปของพวกนี้ก็ยิ่งมีคุณค่าถ้ายิ่งหายากยิ่งมีคุณค่าใหญ่ ได้ความรู้สึกดีๆจากหลายๆกลุ่มหลายๆอย่างที่เข้ามาหาเรา จากเราเป็นคนโนมเนมอยู่จากศูนย์น่ะโนมเนมติดดินอยู่เงี้ย เราก็ได้มามีคนเข้ามายกมือไหว้ครูบ้างอาจารย์บ้างกินไม่ได้แต่ภูมิใจ ไอ้กินเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแต่ความภูมิใจนี่มันอยู่ยาว ก็การทำไปจนตายอ่ะหมดลมหายใจอ่ะ เพราะในเมื่อมาขนาดนี้แล้วนะ ไม่คิดจะเปลี่ยนด้วยในชีวิตนะใช่ไหมเพราะเราก้าวมาถึงขนาดนี้แล้ว ต้องการให้อันนี้มันอยู่คู่ประเทศไทย พยายามรักษานี้ไว้